อย่างนี้เสียตังค์หรอ
เสียไอ้นู่น100หน้าเซเว่นก็ถือว่าคุ้มได้หลายชั่วโมง โอ้โหแต่เซเว่นทำเลดีด้วยนะเธอไม่ใช่เล่นๆถ้าเป็นเชียร์เชียร์ก็คงเลือกตรงที่ที่ชาลีก็ทำไมเขาได้หน้าเซเว่นตลอดเลยเนาะ จองหรือเปล่าแม่ ก็ไม่ได้จองนี่หว่า
ไม่รถเข็นอย่างนั้นมันเล็กๆไงมันก็แอบได้
ขาจร เออ แต่เขาก็ให้เป็นหน้าเซเว่นเลยนะเนาะ
รถ
ไม่ได้ว่าเป็น
ของเขาไม่ได้แบบอันนี้ไง
แต่เขาก็ไม่ได้เป็นลูกหลานอะไรหรือคนรู้จักอะไรเซเว่นแต่ว่าเขาสงสาร แล้วก็รถเข็นด้วยนะ
ไม่เกี่ยวหรอกเขาสงสารคนเยอะแยะ
ไม่ไอ้นั่นโดนต้อง200นะแค่ตอนเช้าอ่ะ
ใช่
ที่ป้อมที่อะไรที่ขาย อะไรทุกอย่างอ่ะ ก็ตอนเช้าตรงนั้นน่ะโดน100ทุกร้านอ่ะที่ตรงนั้นอ่ะ เมื่อก่อนเจอก็โดน100แต่ว่าถ้ามาในร่มอ่ะจะโดน200ประมาณนั้น200แต่ว่าถ้าขับ ขาประจำก็200กว่าบาท220 240น้ำค่าไฟ แบบไม่ย้ายอ่ะแต่นี้พี่ชาลีเขาโดนแค่100เดียวมันใส่เป็นรถเข็นอะมั้งไม่อะไรหรอมั้ง
เข็นไปไหนก็ได้
เออไม่ได้เอาร้านตั้งอยู่กับที่อ่ะ ไปโดน100เดียว แล้วน้ำแหม่มก็น่าจะโดน100เดียวมั้งเออ แต่ว่าไม่ได้อยู่ตรงหน้าเซเว่น แต่ว่าทำเลหน้าเซเว่นเป็นอะไรที่ดีมาก
โอ้ย อะไรมามันดังแก๊ก
อะไรเฮ้ย เอ้ย ควันขึ้นตรงนี้เอ้ย
ฮะ
เชียร์ไม่ทันได้ยิน ไอ้รถนั่น
มันดังแก๊กอะ อะไรไม่ได้ต่อป่ะ
ควันขึ้นตรงนี้เลยเธอ แก๊สได้เหรอ
อืมมันดังเหมือนช็อตกันอะ ต้องดูสายไฟดีๆก่อนนะก่อนเช็ค
โอ้เนี่ยอะไรเนี่ย
ไหน
เนี่ย
อ้าว
เออมาอยู่ตรงนี้ไงเลยไม่
เออ
โดนการไง
มันโดนกัน
ปะ ฟันขึ้นเลยดีนะ เอออะไรเนี่ย ทำไมเชียร์ไม่รู้เว้ย อันนี้ไม่ใช่เชียร์ไม่ใช่ฝีมือเชียร์ถ้าเชียร์ต่อเชียร์ต่อจากข้างหลัง อาจารย์ต่ออย่างนี้ อาจารย์ต่ออย่างนี้เข้าไอ้นี่แน่เลย เขาบอกไอ้สายขาวว่าไม่ต้องต่อเธอ
อ้าว
เอาอันนี้เข้าเลยเข้าข้างหลังเลย อ๋อถ้าไม่ต่ออันนี้มันก็ไม่ทำงานเอออันนี้มันควบคุมกล่องหยอดเหรียญเดินไป
เจ๊ก็ต้องถอดนั่นออกวะ
อันไหน ไม่ต้องเนี่ย
ต่อไปไหนอะต่อเนี่ย
ก็ต่อไอ้ข้างหลังสองตัวไงที่เธอเอาอันขาวเข้าไปไง
อันเล็กๆอะเหรอ
เออ มัน 220 โวลต์
ต้องขยับมานี่ก่อน ขยับมานี่เออใส่ก๊อกน้ำได้ด้วย
ไม่เอาอันนี้เข้าไปก่อนได้เปล่าวะ อ้าว
ตัวเองไม่สอดเข้า
เออ ก็ต้องเอามาบัญชีออกใหม่หมดเลย
ตัดแล้วก็ต่อง่ายกว่า
ลืมตลอด ไม่ได้ มันปัญหาระยะยาวเดี๋ยวไฟ ขา เมื่อก่อนก็อย่างนั้นแหละตัดแล้วต่อใหม่ เสียไม่ได้ต่อนาน ลืมโทษที ก็ต่อทุกวันอ่ะ ไม่ต้องพูดถึงเลย ระวังเหยียบ ชนนะดิ ดีนะไม่ป๊อป
ฉันไม่ได้ยินเสียงอะ เราได้ยินแป๊ก
ไม่ได้ยินเสียงมันดัง เสียงก็พูดด้วย ไอ้คนนั้นก็ประกาศด้วย
ต้องดูดีๆก่อนนะ ใส่เข้าไป
อ๋อ
ถึงก่อนเสียบ
จะเป็นอย่างนี้มา10 กว่ารอบแล้วในการทำเครื่องซักผ้า กว่าจะต่อได้จุดละ3 ชั่วโมง พอต่อเสร็จ อ้าวลืม ไม่เป็นไร ทำตัวนี้จนเสียนะ ก็ทีนะ จะไปนอนพักก่อนก็ได้ ไม่มีอะไร เชียร์จะมีก็มีแต่ทำประตูอะเธอทำไม่เป็น แล้วก็ตู้น้ำมันขาว กุญแจที่เชียร์สั่งมาใหม่อะไอตัวนั้นนะตัวครอบอะ นอนไปนอนพักก่อนก็ได้
เออเราอยู่
ไม่นอนละ
เวลาเราไม่ง่วงก็ให้เรานอนเวลาเราง่วงก็ชวนเราไป
ก็ตอนนี้นอนพักก่อนเดี๋ยวถ้า
ก็มันง่วง
เชียร์จะไปเธอจะได้ไม่ง่วง เออ เหมือนต้องขับรถไปเลยไม่ยอมนอน เออก็พอเชียร์ง่วงก็มาง่วงตามไม่มีคนคุมเชียร์แล้ว <laughs> ง่วงพร้อมกันอีก
นี่ก็ไปโดนนั่นละลายเอง
จอดโรงแรม จอดโรงแรมนอน มีอะไร
เออไม่ใช้ก็ออกมานี่เยอะเออ กลายเป็นเยอะแยะเลยไปม้วนไว้ตรงนั้น
เออ เครื่องนี้มีที่กันหนูไหมเธอ
ไม่มี
ยังนะโอเค เธอพิมพ์ไว้ในไลน์แชร์ให้หน่อยที่กันหนูเดี๋ยวเรื่องนี้ อันนี้เจาะไอ้นี่อย่างก็บิว
อะไร
เออ
ไอ้ที่มันร้องๆอะไร
เออยังไม่ได้เจาะต้องทุบออกมาแล้วเอาแบตอีประสานกัน งั้นเปิดแล้วก็ลอง นั่นไม่ขึ้นไอ้นี่ DE DE อ่ะไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้เธอไม่เห็นแล้วมีแต่ IE นะไม่ล่ะ
ใส่ที่กันหนู
ต่อตัวไม่ให้มันร้อง เครื่องซักผ้า
ใส่ที่กันหนูเครื่องซักผ้า ที่จะเอาไปบ้านพี่โอเล่ ต่อไม่ให้มันร้องดีอี
ใช่พวก DE DC ถ้า LG มันจะ DE ถ้า Samsung มันจะ DC เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีแล้ว พวกเราต่อจะมีก็แต่ปั๊มบางจาก เครื่องใหม่ๆมีหมด
แล้วก็ใส่ตรงนี้นะ อันเล็กๆ
อืม ตรงไหนก็ได้สองข้าง ได้หมด
ไข่กองวัดไฟก็อยู่กับเสียไม่ใช่เหรอ
อยู่นี่ มันอยู่บนเครื่อง อัดวิดีโอไว้ฟังก่อน พี่เกดคุยกับคนอะไร ไม่คุยก็หาว่านี่ จะหาว่ายิง เชฟก็ไม่อยากใช้คำนั้นนะ แต่ว่ามัน
ทำอะไร
ก็ที่เชียร์พูดเมื่อกี้อะ เชียร์ก็บอกคนดูในไลฟ์สดผมไม่อยากพูดคำนี้ออก แต่ว่ามันสื่อความหมายได้ อันนี้ ได้เข้าใจง่าย ถ้าเปลี่ยนเป็นคำสุภาพหน่อยก็อาจจะเป็น ไม่แคร์มั้งเออ จะหาว่าไม่แคร์ นี่ไงตัดอันเล็กอะ แหม แม่ถนัดแต่เห็ดเวียดเห็ดนา แต่ดูสิทำเครื่องซักผ้า เห็ดเวียดคืออะไรเหรอจ๊ะ
อะไร
เห็ดเวียด
ทำงาน
เราเห็ดนา
ก็ทำนาไง
อ๋อ เห็ดเวียดเห็ดงานหรือว่าเห็ดเวียดเห็ดนา
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
เออ เห็ดเวียดเห็ดงานปะ เห็ดงานนะ อ๋อเห็ดเวียดก็คืองานเหรอ
เออนั่นแหละ เวียกงาน
เหมือนกันนะ
ถ้าก็บอกไปเวียกก็แปลว่าไปทำงาน
เหรอ งั้นเวียดนามก็มาจากงานอ่ะนะ เวียดนามงานนาม
สวัสดีทุกคน
เดี๋ยวอันนี้เอาเทปดำผูกไว้สีขาวไม่ได้กัน
เดี๋ยวเราไปเก็บขวดข้างในบ้านเลย
เอาเทปดำไม่ใช่ก่อน แล้วก็ตาลก็ทำไปก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวนี้
เออเลยไปเก็บขวดแล้ว
จะนอนก็ได้
ถ้าน้ำมาเรียกด้วยนะ
อืม
เราอยู่ตรงนี้ นะ เก็บขวด
ในบ้านใหญ่พ่อเหรอ
ตัง เออข้างในบ้าน
ขอบใจนะจ๊ะเอาเทปดำให้ อืม ไปไหนอะ
กินน้ำ
เรารู้ด้วยว่าตอนเย็นเราจะไป
ไปทุกวัน
เออ เราเลยได้โอกาสฟัง เรารู้ว่าตอนเช้าเราไม่ค่อยได้ไปนะ เรารู้ว่าตอนเช้าเราไม่ค่อยได้ไปปกติเห็นว่าออกจากห้อง10 โมง ไม่ใช่กว่าจะเห็นพวกเราออกจากห้องก็เที่ยงบ่ายคิดว่าเรานอนตื่นสาย จริงๆพวกเรานอนตื่นตั้งแต่เช้าแล้ว